สวัสดีครับ ผมเอฟธัญนพตระกูลโชคดีครับ อายุ 44 ปี ปัจจุบันเป็นนักแสดงพิธีกร และทำพิธีกรรายการท่องเที่ยวแคมปิ้งคาร์ครับ สวัสดีครับแหม ผมตั้งชื่อเขาว่า Metro Off Road ครับ คือผู้ชายที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง แต่ว่าผู้ชายคนนี้พร้อมที่จะไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ผมทำรายการท่องเที่ยวมาหลายปีนะครับ ได้ไปเห็นธรรมชาติที่สวยงาม และอยากจะให้คนทั่วๆไปเนี่ยได้เข้าไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ผมก็เลยมองหาตัวช่วย และโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมมีโอกาสได้ขับรถกระบะทุกแบรนด์แล้ว แต่ที่เลือกมาจบกับ Mitsubishi Triton เป็นเพราะว่าคุ้มค่าที่สุด ตอบโจทย์การใช้งานของผมได้มากที่สุดครับ ทุกวันนี้ขับรถคันนี้แล้วมีความสุขมาก ๆ โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อน Super Select 4 Wheel Drive 2 ครับ เวลาวิ่งในทางโค้งเนี่ยรู้สึกเลยว่ารถเกาะถนนมากขึ้น แล้วก็พละกำลังของเครื่อง MIVEC Engine นะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถขับรถเดินทางทั่วไทยได้แบบสบาย ๆ ขับเพลิน ๆ พอรู้ตัวอีกทีธรรมชาติก็อยู่ตรงหน้าแล้วครับ รถกระบะเมืองไทยเนี่ยยกระดับไปไกลมาก โดยเฉพาะในส่วนของเทคโนโลยี แล้วก็ระบบการช่วยเหลือต่างๆ ระบบที่ผมชอบมากที่สุดนั่นก็คือกล้องมองรอบคัน เพราะว่ากล้องตัวนี้จะช่วยผมให้มองเห็นในจุดที่ผมมองด้วยสายตาตัวเองไม่เห็น เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ใช้งานออฟโรดแล้วก็ถูกใจสายเที่ยวธรรมชาติอย่างผมจริงๆครับ ผมเปรียบรถคันนี้เหมือนกับเพื่อนผม เราเดินทางด้วยกันบ่อยมาก แล้วเพื่อนคนนี้ก็พาผมไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ พาผมไปสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม ผมอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับทุกคนครับ อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับเพื่อนผมคันนี้ คู่หูคู่แกร่งครับ เป็นเพื่อนที่ไปกับผมทุกที่ทุกเวลา เป็นรถที่ผมภูมิใจมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.